สำหรับญี่ปุ่นนั้น จุดเริ่มต้นของพวกเขาในสงครามโลกครั้งที่สอง อย่างที่หลายๆคนคงเคยได้ยินมาบ้าง คือการเริ่มรุกรานจีน ในสงครามชิโนญี่ปุ่นครั้งที่สอง ของปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด หรือสองปีก่อนสงครามโลกครั้งที่สองจะอุบัติขึ้นอย่างเต็มตัว หรือในเหตุการณ์สะพานมาโคโปโล และเพื่อย้อนไปถึงเหตุการณ์ในการบุกจีนของญี่ปุ่นในครั้งนี้ เราจะไปดูกันว่าทำไมญี่ปุ่นต้องเริ่มสงคราม ก่อนปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง หรือ แปดสิบเจ็ด ปีก่อนสงครามโลกครั้งที่สองจะเริ่มต้นขึ้นนั้น ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ปิดการค้าขายกับชาวต่างชาติ ซึ่งพวกเขาถือเป็นเมืองที่โดดเดี่ยวมากในอดีต จะทำการค้าหรือติดต่อกับชาวต่างชาติได้ ก็เพียงแค่กับพ่อค้าชาวดัตช์ในเมืองนางาซากิเท่านั้น เพราะอิทธิพลของชาติตะวันตกในเวลานั้นญี่ปุ่นมองว่าเป็นผลเสียมากกว่าผลดี และจะไม่ได้รับการสนับสนุนใดๆจากทางญี่ปุ่นเลย จนกระทั่งมาถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม หรือ แปดสิบหก ปีก่อนสงครามโลกครั้งที่สองจะเริ่มต้นขึ้น พลเรือจัตวาแมทธิว ซีเพอร์รี่ แห่งกองทัพเรือสหรัฐ ได้นำกองเรือเข้ามายังอ่าวโตเกียว และแน่นอนว่าทัพเรือของสหรัฐไม่ถูกต้อนรับจากญี่ปุ่น ญี่ปุ่นแจ้งให้พวกเขาออกจากอ่าวโตเกียวไป หรือไปทำการติดต่อพื้นที่เปิดอย่างเมืองนางาซากิก็ได้ แต่สหรัฐก็ไม่ปฏิบัติตาม ดังนั้นญี่ปุ่นเลยเคลื่อนทัพเรือเข้ามาปิดล้อม จนสหรัฐต้องถอนกำลังออกไป ซึ่งสาเหตุที่สหรัฐมาในครั้งนี้ ก็เพื่อต้องการนำข้อเรียกร้องของประธานาธิบดีแห่งสหรัฐ มิลาร์ด ฟิลมอร์ ประธานาธิบดีคนที่ สิบสาม มาเสนอต่อโชกุนของญี่ปุ่น แล้วเมื่อแผนการของสหรัฐไม่สำเร็จ ในเวลาอีกหนึ่งปีต่อจากนั้นสหรัฐก็กลับมาอีกครั้ง ด้วยเรือรบที่พร้อมสรรพและอาวุธที่ก้าวหน้า จนญี่ปุ่นไม่อาจต้านทาน พวกเขาเลยต้องยอมจำนนลงนามในอนุสัญญาคานากาวะที่ว่าด้วยเรื่องของการเปิดท่าเรือเพิ่มอีก ในการค้าขายกับสหรัฐ และในการค้าขายกับสหรัฐ สหรัฐเป็นผู้กำหนดเงื่อนไขทางการค้าและกฎหมาย ซึ่งญี่ปุ่นถือว่าตนเป็นผู้เสียเปรียบโดยสิ้นเชิง และนี่คือเหตุการณ์ที่จะเปิดประตูประวัติศาสตร์ยุคใหม่ของญี่ปุ่น โดยหลังจากที่พวกเขาทำสัญญาชาติญี่ปุ่นที่มีทัศนคติอยู่แล้วว่าพวกเขานั้นคือชาติที่แข็งแกร่งมิอาจจะถูกทำลายได้ การตกลงทำสัญญาฉบับนี้ ถือเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของญี่ปุ่นอย่างเป็นที่สุด ทั้งๆที่พวกเขาปิดการติดต่อกับต่างประเทศ ก็เพื่อจะไม่ต้องถูกบังคับ เหมือนดันจีนที่โดนกระทำมา ที่ต้องอยู่ภายใต้อำนาจของชาติตะวันตก ซึ่งนี่แสดงให้เห็นว่าแผนการของญี่ปุ่นผิด แล้วเวลาไม่นานต่อจากนั้นในปี หนึ่งพัน แปดร้อยหกสิบแปด หรือ เจ็ดสิบเอ็ด ปีก่อนสงครามโลกครั้งที่สองจะอุบัติขึ้น ญี่ปุ่นก็เข้าสู่ยุคการฟื้นฟูสมัยเมจิ โชกุนถูกปลดออกจากอำนาจ มีการตั้งจักรพรรดิขึ้นมาเป็นผู้ทรงอำนาจใหม่ ระบบศักดินาเดิมที่ปกครองญี่ปุ่นมานานหลายทศวรรษถูกยกเลิก ปฏิรูปงานด้านการทหารและหันหัวประเทศเข้าสู่เส้นทางของอุตสาหกรรม พวกเขาเห็นแจ้งว่าต้องไล่ตามประเทศมหาอำนาจชาติตะวันตก ไม่เช่นนั้นก็เสี่ยงที่จะถูกย่ำยี และเมื่อเวลาผ่านมาถึงทศวรรษที่ สิบเก้า ญี่ปุ่นมองว่าพวกเขาจะเจริญตามแบบตะวันตกได้อีกนั้น ต้องเป็นชาติจักรวรรดินิยมด้วย โดยการล่าอาณานิคมนั่นเอง ซึ่งชาติแรกที่ญี่ปุ่นมองคือเกาหลี ด้วยเหตุผลที่ว่าเกาหลีนั้นอยู่ใกล้ตนเองแท้ๆ แต่กลับไม่มีการพัฒนาเป็นประเทศที่ล้าหลังสุดๆ แถมเกาหลียังอุดมไปด้วยแร่เหล็กและถ่านหินที่จำเป็นต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมของญี่ปุ่น ดังนั้นพวกเขาจึงบังคับให้ประเทศเกาหลีลงนามในสัญญาที่เกาหลีเสียเปรียบอย่างมากด้วยเช่นกัน ถึงแม้ในเวลานั้นเกาหลีจะเป็นเมืองขึ้นของจีนก็ตาม และญี่ปุ่นก็มองว่าพวกเขายังต้องการทางคาบสมุทรเกาหลีอีกด้วย ดังนั้นญี่ปุ่นจึงไม่ยอมอยู่เฉยๆ พวกเขาหาเรื่องจีน กล่าวหาว่าจีนส่งกองทัพเข้ามาในเกาหลี ทั้งๆที่ยังไม่ได้รับการยอมรับจากญี่ปุ่น จึงถือว่านี่เป็นการละเมิดสนธิสัญญาระหว่างเกาหลีและญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจึงส่งทหารเข้ามาในเกาหลีด้วย จนกลายเป็นเหตุสงครามชิโนญี่ปุ่นครั้งที่หนึ่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ และจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของจีนอย่างยับเยิน จนทำให้เวลาต่อมาเกิดสนธิสัญญาชิโมโนเซกิ ที่ว่าด้วยเกาหลีจะหยุดส่งเครื่องราชบรรณาการไปยังจีน และเกาหลีจะกลายมาเป็นเมืองขึ้นของญี่ปุ่น ทั้งนี้ญี่ปุ่นยังได้ครอบครองเกาะไต้หวันมาเป็นอาณานิคม เงินค่าปฏิกรรมสงคราม มีสิทธิ์ในการค้าขายในหลายๆเมืองของจีน จากแต่ก่อนที่จีนมักไปค้าขายกับชาติตะวันตกเท่านั้น และได้ครอบครองคาบสมุทรเหลียวตง ซึ่งมีชาติตะวันตกที่ไม่เห็นด้วยอย่างเช่นมหาอำนาจอย่างรัสเซียในเวลานั้น และมันยังเป็นทางก้าวไปสู่อำนาจในแมนจูเรียของญี่ปุ่น จนกลายเป็นสงครามรัสเซียญี่ปุ่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ หรือ สามสิบห้า ปีก่อนสงครามโลกครั้งที่สองจะเริ่มต้นขึ้น และมันจบลงอีกครั้งด้วยชัยชนะของญี่ปุ่น และชัยชนะของญี่ปุ่นในครั้งนี้ ญี่ปุ่นได้สิทธิ์ควบคุมทางรถไฟของแมนจูเรียทั้งหมด และคาบสมุทรเหลียวตงอย่างเป็นทางการ และมีอำนาจเต็มที่ เมื่อเวลาผ่านมาถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง กองทัพญี่ปุ่นได้เข้ามาอยู่ข้างเดียวกับฝ่ายสัมพันธมิตร และผลอย่างที่เรารู้ๆกัน ฝ่ายสัมพันธมิตรนั้นชนะสงคราม ดังนั้นญี่ปุ่นจึงได้รับผลประโยชน์ให้ครอบครองอาณานิคมเดิมของเยอรมนีในมหาสมุทรแปซิฟิก และถูกยอมรับจากชาติตะวันตกว่าญี่ปุ่นนี่แหละ คือประเทศจักรวรรดินิยมที่มีอำนาจ และในเวลาเดียวกันประเทศที่อยู่ใกล้กับญี่ปุ่นก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ สาธารณรัฐจีนเริ่มรวมตัว ปรับเปลี่ยนระบบขุนนางและจักรพรรดิ ก่อตั้งพรรคก๊กมินตั๋ง เริ่มรวมแผ่นดิน และขยายอำนาจจากเหนือจรดใต้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ หรือ ยี่สิบเก้า ปีก่อนสงครามโลกครั้งที่สองจะเริ่มต้นขึ้น และปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยยี่สิบแปด พรรคก๊กมินตั๋งก็ครอบครองจีนเกือบจะเบ็ดเสร็จทั้งประเทศ ซึ่งเรื่องนี้เองก็ได้ยินไปถึงหูของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเกรงว่าเหตุความแข็งแกร่งของจีนที่เริ่มขยายตัวขึ้นมานั้น อาจจะส่งผลเสียมายังดินแดนอาณานิคมของญี่ปุ่นก็ได้ เช่นทางรถไฟในดินแดนแมนจูเรีย ที่ญี่ปุ่นได้มาจากการทำสงครามกับรัสเซีย และเขตการค้าอื่นๆ ดังนั้นการปล่อยให้เด็กได้เอาเท้ามาลูบหน้า ถือเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ ญี่ปุ่นเลยทำการบุกดินแดนแมนจูเรียทันทีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด หรือ แปด ปีก่อนสงครามโลกครั้งที่สองจะเริ่มต้นขึ้น และตั้งรัฐบาลฮุงเชิดแมนจูกัวขึ้น ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องที่ไม่มีใครยอมรับในการกระทำของญี่ปุ่น จนทำให้ตลอดระยะเวลาที่ญี่ปุ่นครอบครองแมนจูเรีย ตามแนวชายแดนจีนก็ส่งทหารเข้ามาปะทะอยู่ตลอด จนในที่สุดญี่ปุ่นก็เปิดสงครามกับจีนอย่างเต็มรูปแบบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด หรือ สอง ปีก่อนสงครามโลกครั้งที่สองจะเริ่มต้นขึ้น หรือที่เรารู้จักกันในสงครามชิโนญี่ปุ่นครั้งที่สอง ซึ่งก่อนหน้านี้แม้จะมีการเจรจาสันติภาพแล้วก็ตาม แต่ข้อเรียกร้องของญี่ปุ่นดูเกินจริงไปมาก เพราะญี่ปุ่นขอให้พรรคก๊กมินตั๋งเลิกการปฏิวัติในจีนโดยเด็ดขาด ซึ่งแน่นอนว่าก๊กมินตั๋งยึดจีนมาจะหมดประเทศอยู่แล้ว มาบอกให้เลิก พี่ไม่ต่อยคาโต๊ะเจรจาก็บุญแล้ว หลักๆที่เป็นชนวนของญี่ปุ่นก็จะมีประมาณนี้ และต่อจากนี้ญี่ปุ่นก็สับจีนเปิดสงครามถล่มเพิร์ลฮาร์เบอร์ ก็จะเป็นเรื่องราวของสงครามโลกครั้งที่สอง ใครชอบ อี พี นี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Blue Phoenix ด้วยนะครับผม ส่วนตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ